หลวงตาสุขเป็นพระที่ผู้คนนับถือในความสมถะท่านมักจะนั่งภาวนาอยู่ในศาลาเก่าๆของวัดไม่สนใจในลาภยศสรรเสริญใดๆวันหนึ่งในช่วงบิณฑบาตมีชายเศรษฐีคนหนึ่งได้มาใส่บาตรถวายอาหารชั้นเลิศซึ่งเต็มไปด้วยเนื้อสัตว์และเครื่องเคียงราคาแพงเศรษฐีผู้นั้นยืนรออย่างภูมิใจเพื่อดูปฏิกิริยาของหลวงตาสุข ต่อจากนั้นก็เป็นหญิงชราที่ยากจนมาก นางถือถุงข้าวเหนียวเล็กๆที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่คำนางได้บรรจงใส่ข้าวเหนียวคำสุดท้ายนั้นลงในบาตรของหลวงตาสุขด้วยมือที่สั่นเทาแล้วก้มกราบด้วยความศรัทธาอย่างแท้จริง เมื่อกลับมาถึงวัดหลวงตาสุขเริ่มฉันอาหารท่านตักอาหารชั้นเลิศจากบาตรขึ้นมาฉันก่อนคำแล้วคำเล่าจนกระทั่งถึงข้าวคำสุดท้ายซึ่งเป็นข้าวเหนียวที่หญิงชราใส่มา หลวงตาสุขหยุดนิ่งท่านไม่ได้ฉันข้าวคำสุดท้ายนั้นทันทีท่านมองไปยังอาหารที่หมดไปแล้วมองไปยังข้าวเหนียวคำนั้นท่านค่อยๆหยิบมันขึ้นมาพิจารณาก่อนจะฉันเข้าไปอย่างช้าๆเศรษฐีที่แอบตามมาดูถึงกับผิดหวังเขาเดินเข้าไปถามด้วยน้ำเสียงไม่พอใจท่านครับอาหารที่ดีที่สุดข้าถวายไปตั้งมากมายทำไมท่านถึงได้พิจารณาแค่ข้าวเหนียวคำสุดท้ายของยายคนนั้น หลวงตาสุขยิ้มอย่างอ่อนโยนโยมอาหารชั้นเลิศที่โยมถวายมีมากมายก็จริง แต่เมื่อฉันลงไปแล้ว รสชาติของมันก็จางหายไปตามกาลเวลาท่านชี้ไปที่บาตรที่ว่างเปล่า แต่ข้าวเหนียวคำสุดท้ายของยายนั้นท่านกล่าวต่อมันคือสิ่งที่ยายมีทั้งหมด มันคือการให้ที่ไม่เหลือไว้เพื่อตนเองรสชาติของข้าวคำนี้จึงไม่ใช่เพียงรสชาติของข้าวแต่เป็นรสชาติของการเสียสละและศรัทธาอันบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นรสชาติที่หอมหวานและติดตรึงอยู่ในใจได้นานกว่าสิ่งใด เศรษฐีคนนั้นได้ฟังดังนั้นก็ถึงกับทรุดลงคุกเข่าก้มกราบหลวงตาสุขไม่ได้สอนด้วยคำพูดมากมายแต่สอนด้วยการกระทำที่ให้คุณค่ากับจิตใจผู้ให้มากกว่ามูลค่าของวัตถุ